นะครับสำหรับ เมนู Fetch นะครับ Fetch your list of นะครับ การที่เราจะนะครับโพสต์ข้อความนะฮะ หรือ แอดเพื่อนหรืออะไรเงี้ย บางทีนะครับเราจะต้องใช้เมนูเนี้ยเพื่อทำการ เอา list นั้นออกมานะครับ ซึ่ง Facebook เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ID ในแต่ละการทำงานนะครับ เช่น account ผมเนี่ยก็จะมีเลข ID ที่ประจำ account ผม รวมถึง ไอ้กลุ่มนั้นอะ กลุ่ม บางทีเรากดเข้าไปมันอาจจะไม่มีเลขโชว์นะฮะแต่ว่ามันจะมีเลขประจำกลุ่มนั้นอยู่ ซึ่งโปรแกรมสามารถ generate ออกมาให้เราได้ โดยที่เราจะใช้ฟังก์ชันเนี้ย นะครับในการ เอา list นั้นอะออกมานะครับ เพื่อเอาไปย้ายไปอีก user หนึ่งสมมุติว่าผมมี2 user นะครับ หรือมี 20 user อย่างเงี้ย แต่ว่าสมมติว่าผมมี2 user นะครับ user หนึ่งเนี่ย ผมมี200 กลุ่ม แต่อีก user หนึ่งเนี่ยไม่มีสักกลุ่มเลยนะเพิ่ง add เข้ามาเพิ่งสร้าง กลุ่ม ขออภัยครับ เพิ่งสร้าง Account ขึ้นมาใหม่ ไม่มี list ไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะเอา list นะครับที่มีอยู่ใน Account นั้นๆ มาใส่ Account ใหม่เราเนี่ย เราสามารถทำได้จากฟังก์ชันนี้ครับ ก็คือการเอา ID ต่างๆนะครับไปยัดใส่อีก ID หนึ่งประมาณนี้ คำว่า fetch your list of นะครับ ก็จะมีนะครับเมนู fetch your group list นะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรากดคำว่า fetch your group list นะครับ มันจะเข้าไปค้นหานะครับ ค้นหากลุ่ม list กลุ่มที่เรามีติดตัวของเราอยู่แล้วนะครับ โดยการที่ กลุ่มพวกนี้เรา ได้ทำการ ได้รับ approve หรือแอดมินเขากดยอมรับให้เราเข้าไปในกลุ่มนั้นแล้วนะครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ID ตรงเนี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีเลขนะครับ โปรแกรมจะต้องใช้ ID ตรงเนี้ยในการ ทำในการโพสต์ข้อความ ก็จะต้องใช้กลุ่ม ID นะครับในการโพสต์ หรือการกดเข้ากลุ่มเนี้ยเราก็จะต้องใช้กลุ่ม ID ในการกดเข้ากลุ่มนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฟังก์ชันการค้นหานะครับ เราจะต้องใช้เนี่ยแหละนะครับในการกดเข้ากลุ่ม พอเราได้กลุ่ม ID มาแล้วนะครับ เราก็จะ export นะครับ สำหรับ ท่านที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ผมก็เลยจะอธิบายซ้ำนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ เพื่อ ตั้งชื่อตรงเนี้ย เราจะตั้งชื่อให้ตรงกับ Account ของเรานะครับ เพื่อให้เรารู้นะครับว่าเนี่ยคือ กลุ่ม ID ของ Account เนี่ย นะครับ ถ้าเราไปตั้งชื่อมั่วๆนะครับ เราก็จะไม่รู้เอ้ย list กลุ่มเนี่ยเป็นของ Account ไหนนะฮะ ผมเลยตั้งแบบนี้ นะครับ เราจะตั้งชื่อว่าสุวิชานะครับ ตามชื่อผม แล้วตามด้วย กลุ่ม ID เพื่อให้รู้ ขออภัยครับ เพื่อให้รู้ว่านะครับ อันนี้คือกลุ่ม ID ของ user ชื่อสุวิชานะครับ หรือใครจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็กด save เราจะเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเรากด save แล้วมันมาจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับเป็นไฟล์ใหม่ที่ผมนะครับเพิ่ง ทำการเซฟเมื่อสักครู่นะครับ เพื่อที่เรา export ออกมานะครับ นี่ครับ มันก็จะมีทั้ง ชื่อของกลุ่มนั้นแล้วก็มีเลข ID ที่อยู่ข้างหน้าตามนี้นะครับ ส่วน fetch ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เช่น fetch your friend list นะครับ พอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะมี ID ของเพื่อนนะครับขึ้นมา นี่ครับ จะมี ID ของเพื่อนแต่ละคนขึ้นมานะครับ ว่ามีใครบ้าง ซึ่ง Account เนี่ยผมมีเพื่อนแค่ 5 คนนะครับ แล้วถ้าเราอยากเอา Account เนี่ยไปทำอย่างอื่นเราก็แค่กด Export all นะครับ เราก็จะได้ ID เพื่อนออกมานะครับ ส่วน fetch your page นะครับ fetch your page เนี่ยก็คือเพจของเรา ถ้าสมมติเรามี 10 เพจเราก็สามารถ fetch เนี่ยออกมานะครับ เพื่อเอาไว้โพสต์ข้อความของเพจเรา เข้าไปนะครับ ส่วน fetch your like like แล้วมี ed ข้างหลัง like page เนี่ย ก็คือเป็นเพจนะครับที่เราไปกดไลค์ไว้ คือเราไปกดไลค์ไปแล้วนะครับ แล้ว ทีเนี้ยเราจะเอา list page ตรงเนี้ย เราจะเอาข้อความของเราไปโพสต์ในเพจนั้นๆ ก็ได้นะครับ โดยการ fetch อันนี้ออกมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่เมนู post message นะครับ แล้วทำการ import เขาเรียกว่า import page id เนี่ยนะครับ คล้ายๆกันโพสต์ในกลุ่ม แต่ว่าเป็นโพสต์เพจ แล้วก็ import page id เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลือกข้อความแล้วก็ไปโพสต์นะครับ หลักการก็คล้ายๆกันนะครับ พอเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จนะครับ คือพอเราเริ่มชินเนี่ย เราก็จะเห็นภาพแล้วว่า หลักการทุกอย่างเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันอิง ID นะครับ อิง ID แล้วก็หลักการมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในการตั้งค่าช่วงแรกเนี่ย เราอาจจะสับสนอาจจะงงไอ้ ID อะไรมันเยอะจังวะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพอเราตั้งค่าไปสักพักเนี่ยเราจะเริ่มจับทางได้ว่า เออไอ เวลาเราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยจะต้องมี ID นะเพื่อกำหนดกลุ่มกำหนดเป้าหมายนะครับที่ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นกลุ่ม โปรแกรมของเราก็จะโพสต์ไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้า นะครับบางท่านกดโพสต์แล้วมันขึ้น fail อย่างเงี้ยเราก็จะมา recheck ว่าเราผิดตรงไหนนะครับ บางทีเราอาจจะใส่ ID ผิดบ้างอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ กลับมา recheck ดูว่าเรา ตั้งค่าผิดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ลองตั้งค่ากันดูนะครับ สวัสดีครับ